แกงหน่อไม้นะจ๊ะ ทุกคน สวัสดียามเที่ยงนะจ๊ะ วันนี้ นำเสนอแกงหน่อไม้ใส่หวายนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ฟักทอง ตำบักพริกใส่ลูกโดดน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย แกงกินเที่ยงแซ่บๆ หม้อบักใหญ่ ในขณะนี้ขั้นตอนก็ เหลือแต่ใส่ผักนะจ๊ะ ใส่ปลาร้าใส่ ผงนัว น้ำปลาชูรสอิหยังเรียบร้อยแล้วจ้าตำพริกตำหยังใส่แล้ว อันนี้คือ เราจะใส่เห็ดเข็มนะจ๊ะ ตามไปเลย นี่ ใส่เห็ดเข็มลงไปเลยคราวนี้นะเพราะว่าเราใกล้ สิปรุงหม้อแล้ว โอ้คือพอใส่เห็ดเข้าไปแล้วคือ เข้มข้นเอเล่เนาะบาดนี้ โอ้ยแสงก็ได้ แสงบ่เอื้ออำนวยเลย เอาบาดนี้ โอ้ยว่าสิให้ พี่น้องเบิ่งทางหนึ่งผัดเป็นมืดมืด จังสิพ่อ โอเคอยู่เดี๋ยวบัดที่นี่หั่น ใส่ผักกันเด้อ น้องเอ้ยบัด ใส่ผักเข้าไป นะคะงานนี้ก็จะใส่ใบแมงลัก ใส่ผักอีตูพี่น้อง ใส่ผักอีตู ใส่ผักคะ ใส่เท่าที่มี สรุปแล้ววัตถุดิบเราวันนี้ก็จะมีฟักทอง มีเห็ดเข็ม นะจ๊ะแล้วก็จะมีหวายมีหน่อไม้ ผักอีตู โอ้ยเสียดายผักหน่อยโพด พืชผักสีเขียวบ่หลายมันใด หอมห่วยห่วยอยู่พี่น้องเอ้ยบาด คนให้มันถึงก้นหม้อ เพราะว่าเฮาใส่ข้าวเบียร์เนาะ หอมไหมจ๊ะ หิวชิมก่อนนะจ๊ะ ป๊าด สุดยอด สุดยอด แซ่บหลาย โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส แล้วตรงนี้ ปิดหัวแก๊สแล้วเด้อ
เสร็จแล้วใช่ไหม จะได้กินข้าวเหนียวเอาในหวดดูนะ
เสร็จแล้วจ้ะ
รักมาเอาน้ำมา เสร็จแล้ว
เฮ้อ แซ่บแซ่บ พุ้นนะ หัวหวาย โอ้ยเนาะ ไทเฮือนใดเนาะ เฮ็ดเสียงดังแท้เนาะ เสร็จแล้วจ้า เบิ่งหน้าคนแกงเนี่ย ฮ้อน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ไปกินแกงหน่อไม้กัน ฮ้อนนะจ๊ะ ได้เวลากินแล้วจ้า มาเด้อ